โอ้เขียนภาษาไทยได้พี่น้องเอ้ยโอเก่งแท้นอาจารย์ลาวอาจารย์ลาวโอเขียนอาจารย์เลยเนี่นี่แต่กับโคพี่น้องเอ้ยเนาะภาษาไทยเนาะบะทงมีรู้บาทองมีเอ้าบาทองมีภาษาไทยภาษาไทยเด้อ สวัสดีเด้อสวัสดีบ่าวยาวเนาะมาดำลังมูบ่าวยาวเอ้ยเนาะแม่ก็ะหอดบดจัก็ได้บ่ได้ทันดีกันได้ก่อนเออมาข้าบ่ทันเนาะ่อก็ได้โอ้สวัสดีสาวเต๋เด้อสวัสดีเนาะเป็นบ่เจ้ามาติเช้าผมบ่สวัสดีเด้อพ่อช่างเด้อโดยสวัสดีพี่น้องบัดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องแม่บ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ มากะเห็นชาวบ้านพันยุกขึ้นแล้วเรียบร้อยหมดแล้วชาวหาต้นพี่น้องเอ้ยเนาะชาวแมนชาวมัสยกันอ่าเดี๋ยวชาวมักคีกันขากน้องพายาเนาะโดยตอนนี้ไรปีตอนนี้ใกล้พี่น้องแมนตอนนี้พันกำลังผสมปูนเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีบัดจุกหูจุกคนเด้อสบายดีเด้อเด้อจักเชื่อังไดจกับโบจักเราพี่น้องเนาะสบายดีกันไว้ก่อนโดยเนาะอ่ะพี่น้อง ตาแตวนี่มานี่สงสัยยกหลายต้นอยู่ซะแตวเนาะหลายอยู่หลายบ่เออจะหลายอยู่ฮะเสียงเอิบก็ได้อยู่เสียงเอิบเสียงเอิบเออิอเอิบเบเอบเเอิบเอเอิบเอออิบเอิบิบเอเอิบเอิบเอิบอบเเอิบเอิบเอเอเอเเอิบบเิอเเอเ ขึ้นกะชีต้นหนึ่งนี่กะชียกขึ้นง่ายโยพี่น้องเนาะโอ้ผดตัวครับต่อไดีตัวโู้รออลไรยังไงกินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่กินแล้วแหละเออเอาเป็นรองเลยเนาะโอ้ไหนจะเป็นทีมผู้สาวบ่อทางนั้นอ๋อผลไปผลไปส่วนดินฝั่งนั้นชาแถวเนาะ เอาเลาะเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ้ามื้อนี้มากับบ่าวน้อยเชียงรา,ายสว,ว,วัสด<อ>ีเด้อบ่าวน้อยเด้อเนาะบ่เป็นหย่โดยโดยเนาะอ่าบ่าวน้อยเพิ่นมานำราะว่าเพิ่นบ,บส่สบายหลายมืม่อพี่น้องเอ,อ้ยเนาะมื้อนี้สงสัยเพิ่นไข้แน่แล้วเนาะโอตอนนี้เพิ่นโอ้ฝั่งนี่ิ่นเทแล้วแล้วพี่น้องเอ,อ้ยเนาะ โอ้ยังเหลือนี้พี่น้องเอ้ยเนาะยังเหลือลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะมื่อนี้นะสิรเบิดมื่อยุคขิดว่าเนาะเนาะฝั่งนี้เทแล้วเทแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตัวเพิ่นอ้อสบายดีนะพอดนอเบิร์ดสุขูทุกคนโดยกำลังตั้งมันให้มันเที่ยงจับระดับน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือมือนี้นะเบิ้ลมืออยู่แล้วเนาะเพราะว่าโบดไปทางใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะประกันเทอยู่แล้วเนาะมือนี้นะจับจับจับนำเทียงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนั้นจะเป็นหลังเก่าพี่น้องเฮียนเนาะหลังเก่าอยู่ฝั่งนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเสาหาต้นพี่น้องโอ้โหเมืนธรรมดาเลยพี่น้อง งานใหญ่แล้วได้หน่พี่น้องเอ้ยเนาะองเฮียนพี่น้องเอ้ยอการศึกษาที่ดีพี่น้องของนอ้นองๆเนาะฝั่งนี้เพิ่นเทแล้วแล้วฝั่งนี้มาพี่น้องเอ้ยเทอ่าตั้งแต่ฝั่งนั้นมาพี่หนึ่งสองสาม,ส,ามสี่หา้าต้นที่แถวพอเราอันกำลังตั้งอันเสาอยู่พี่น้องบมดนี่เนาะเรากำลังจับระดับเนาะ,นะอ๋อฝั่งนี้กำกำลัง มื่อนี้ทวาพอคือสีอ่ายู่นีว่วัดเมอ่อมื่อนี้พี่น้องเลยว่าได้ไปเปินซาแเต๋อในนอนเนาะโดยพากันกินเข่ากินยังแล้วเรียบร้อยแล้วพอเนาะอ่าไปแน้วเลยเนาะ Ô, oh, nam đút là bà này Ô, oh, sao tèo <laughs> Bà nói, bà nói mà phía đô Chắc bà Xoài sao tèo cả chắc bà Ô, oh.

ดีพอ well, ั้นี่ดีพเด้อทนมายดีเด้อยดีบบน็มาแล้วพี่น้องเยเนาะ ฟูนพี่ตังเลยสามแห้งมากรถโม่ฟูเครื่องโมปฟูอไ้วเข้อา่ไไะเีงอยตัวน้นบึดกก็หลายคนวานความแห้งความใจพี่ตองเลย

มาบทานกับบ่อน้อยสำหรัผสมปูนสอยเพิ่นทันโยทันโยทันทันอันผสมปูนทันผสมปูนเหมือนทันเนีงดับมาสากดกว่าบ่มาเนาะมาต่อยเอามาต่อยก็เราใหม่ละมือ โอ้สบายดีบอลรยบายดีหางกระพักพื้นพักไข่แล้วบอลรยเต้นตอนนี้บ้คเมนแม่ทองคอยตอนนั้นเลยไปบอไรกับพี่เราบอไรตอนเรเป็นมอโแห่งการแบบเปลี่ยนกันไ่ลยเอาบ๊าโอ้ใช่ยางฮัแต่ได้พี่น้องไงของบอไยสูตรชีวิตเลยอสูตรชีวิต แค้นเบาๆเลยมีอันเดียวเดี๋ยบอกุู่ะอันเล่นอะรออตนาไม้เด่นนี่เนี่เราเข่าได้อ๋อข้าแบบเนาะอ๋อต้องเหอันาให้ให้มันเที่ยงก่อนเนาะจะแกะจะแกะแบบเนา เอยแค้นลีบเอาลยเลยหรือผูีได้พอว่าหิวไปเลาะผูาได้ผูกหิวปมะเือนี่เป็นแนวรมเือเนี่นนะคุเจ้าฮะฮะอืม เอาอันเด็ดเด้เอาใส่ตะหนาตะไคร่ก็คือโบเห็ดเป็นไงหมูมีเลยทานค้นไปด้วยดีเบิ่งกันนะคือกันคือกานรัจะแหล่ในแต่มันหมูมีลักกะซีดเนาะพอโตหมูขึ้นจะเปิดเพลงมวนเลยขีากงูโอ้ข่อยากตีลักซีดี่มูขึ้นเลยนะ เราแปเก่าโบกเหรอลกตา้วไอ้เจ้กูยักไม่หุ่งตายแล้วกูสิพ่อแบบนี้แต่ส่วนในเดียบอ่ะสิส่วนล้อส่วนใครอย่างเดียวเห็นแล้วไอ้เนาะก้อยได้ติ๊กโย่ห่วยติ๊กโย่ ô lý dài <laughs> lý <laughs> hông nhở nhá in khèo ma đấy bà chờ, chờ. Hả? men sao vậy men าากะสั่นก็มือนะเนาะมาแต่มาผสมปูนเถอะก่อนคือเนี่ยวัดใจว่าอะไรเน่ยลยเนยอ้าวท้อเมื่อเติบก็พี่น้องเลยเนาะเปิดที่ได้อัน,อนเพื่อสะผสมแล้วนะเ่าง่ายๆพี่น้องเลยเนาะตอนธุ์พันกาลอ่อเพราะว่าเอาลออ่อเขาบ่ได้ลออ่อเขาบ่ได้พี่น้องเลยนะ รออไปก่อนมีแต่อาคุหิวไปใช่เนาะโดยเออเอ๊ะพี่น่อยเลาไปกินข้าไปทางตู้คำการเ,าเทปูนใช่พี่น่อเเนาะ เทแล้วมันแหงก็ทมคุ oh, there, there. Like, shoe, right? okay. Okay. Oh, ้มบันนาโตร้อยล้อก็เทร้อยได้เยแมันล่มแน่นเลยอย่ามันล่มโอเคให้มันแน่นๆก่อนเนาะรวมมือรวมใจพี่น้องเนาะชาวบ้านทางบ้านลมบางยางเฮาพี่น้องเลยเนาะโอ้ตอนนี้ ในคูเผนกระซอนไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โยำมาคือมาแหง้งสูงเข่าสูงเข่าไปชุ้งยิงคาก็จะบุกขึ้นเลยคอยยิงคาก็จะบุกขึ้นแล้วบ่ะโอ้โหหลอดลอากาศ เดวกําลังเรียนสวัสดีเด้อโตสวัสดีน้องอๆๆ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 ยๆๆๆๆดๆๆๆๆๆๆยโๆๆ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 ๆ anh đang xúi bộ đấy bao, là đây, kéo không, sai, sai, tự tin, sáu, kéo, cha, oh, <laughs> okay, <now, okay>, <laughs> <laughs> no. cha, <laughs> <kểng>

ไปหรอกเดี๋ยมมูชิตาเพราะว่าบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งงน่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามนะจ๊ะเราอะไรมังแต่วพอ่ังไรมังสามมังสามลองลองลมายืนดูต้องชอบไรเข่าหงเยต้องชอบนกแก้วก็ไล่อได้วจาเรามเป็นฮะเส็นอองนงสองสองสสองสาม สองสี่สองห้าก็ได้อยู่นี่เนาะเออเนาะจำนี่เลยเนาะอืมจำนี่เลยอืมบางเลขคูณมันง่ายโย้พี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามันมีอยู่ในอ่าแมนแมนฮารพูดมันอย่างง่ายอ่ะอันนี้ห้องห้องยังอันนี้เนาะบ่วหนึ่งบ่ตัวหนึ่งฮอดพอบ่องห่อง้อบ่อหนาะ แอ๋ออห้าออนขีดไว้อย Or oh. ู uh oh. no. ่เนาะปอสามพอสี no. ่พอห้าโย่ป no. okay. ิดเอเยเนาะหงเฮียนเนาะประมาณนี no. ้เนาะไปเดีนะไปเก็บเยืงอีกบาท โอ้เขียนภาษาไทยเด้อพี่น้องเอ้ยเก่งแท้นอาจารย์ลาวอาจารย์ลาวเขียนอาจารย์เลยแต่กับโคพี่น้องเอ้ยเนาะภาษาไทยเนาะบ่ทองมีรู้บ่ทองมีอ่ะบ่ทองมีภาษาไทยยเด้อ พองมีเห็นเอาไหมเนาะสาบุญบัดนี้สาบุญบัดนาแสดงว่าได้บ้ดงนี่สอบสอบนักเรียนภาษาอะไรอีกภาษาไทยครูเราไม่เข้าหออกนักเรียนนั่นหนีบัดภาษาไทยเต็มเต็มเลยเอาลาวคบับป่ะดิลาวครับโบเบนเอาคือว่าชั่นเน เราไปไทยแต่แต่ยังนิดหน่อยเนาะทว่วไปเราซึ่มมาอ่านภาษาไทยเนาะเดินทางทั้งคู่คนวันรับสมัครอันณะคู่สอนภาษาไทยบอกลายๆเอาหนี้เลยมีสองภาษาดิภาษาลาวภาษาไทยเนาะอ่ะไปดูเอ้ยเนาะมาทางนี้พากันนั่งกินข้าวไปดูเอ้ยเนาะอ๋อ้องเม่สวัสดีน้องเม่ป่าเตียงเนาะ สวัสดีเด้อยบอกคลิปเก่าคนนี้แหละโดยคือมาแต่เศร้าผมวะกินมาแต่บ้านคนละโดยเดี๋ยวจบคลิปก่อนจังหวะกันเนาะมันเบิ่งมุ่งก่อนพี่น้อยเนาะโอ้เที่ยงเลยได้พี่น้องเนาะจะแสดงว่าผักเบกินข้าวเที่ยงเลยแหล้วเนาะแต่บ้านผนมาลายอยู่พี่น้องเนาะมันนี่คือสี เนาะคือขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะใครเนี่ยแต่มันล้มพี่น้องมันเนี่มันบัได้อันนั้นบันไดบัได้หอนปันไดเนาะอ่ะสิขอโต๊ะนแหละพี่น้องเอ้ยนอนเดียวจังหวะกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่เหง FC เป็นสุขทุกคนขอบคุณหลายๆที่ติดตามพี่น้องโดยไปแล้วพี่น้องเอ้ยโดยมากินข้าวน้ำกันเนาะกินข้าวน้ำกันพี่น้องไปบ๊ายบายสบายดีพี่น้องไปพี่น้องเอ้